ถ้าคุณอยากเป็นคนรวย คุณจะต้องรู้จักที่จะหวงแหนสิ่งสิ่งนี้ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่มีเลยสักคนที่จะใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ต่ออนาคต หรือว่าเป้าหมายของเขา คนที่บริหารงานเก่ง บริหารคนอื่นๆรอบตัวได้ดี หรือแม้แต่บริหารชีวิตให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ต้องเป็นคนที่บริหารเวลาได้ดีด้วยเช่นกัน สิ่งสำคัญก็คือวันนี้หลายๆคนไม่เคยคิดที่จะบริหารเวลา ชอบทำอะไรเรื่อยเปื่อยเพื่อฆ่าเวลา คุณเคยเป็นไหมคะ ไถฟีดไปวันๆเพื่อฆ่าเวลา เวลาต้องนั่งรอใครสักคน ก็จะดูอะไรเรื่อยเปื่อย เพื่อฆ่าเวลา เพราะว่าคุณมองว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีอยู่เหลือเฟือ จะหาเมื่อไหร่ก็ได้ คุณเลยไม่คิดที่จะหวงแหน คุณเลยไม่คิดที่จะรักษา คุณเลยไม่คิดที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตของตัวเอง ซึ่งการที่เป็นแบบนี้ การที่เราไม่เห็นค่าเวลา ก็เท่ากับเรากำลังฆ่าตัวเองอย่างเลือดเย็น เรากำลังไม่ให้ค่ากับเวลาที่เรามี คนรวยมักจะใช้เงินเพื่อซื้อเวลาเสมอ เวลาแต่ละนาทีของเขาล้วนมีค่า เขามักจะคิดเสมอว่า เวลาที่มีค่าของเขา เขาก็จำเป็นจะต้องเอาไปใช้กับเรื่องที่สำคัญในชีวิตก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งในการที่วันนี้คุณจะสามารถเป็นคนที่บริหารจัดการเวลาได้ นั่นก็คือคุณจะต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตคุณ คุณจะต้องสามารถจัดลำดับความสำคัญเหล่านี้ได้ แต่คนที่จะสามารถรู้ว่าอะไรที่มันสำคัญสำหรับชีวิต นั่นหมายความว่าคุณจะต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ อะไรคือเป้าหมายของชีวิตคุณ หลายๆ ครั้งการที่คนเราไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญในชีวิต ก็เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าอะไรที่สำคัญสำหรับชีวิต ก็เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังจะเดินทางไปในทิศทางไหน คุณจึงไม่รู้ว่าคุณจะต้องไปในทิศทางใด เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะสามารถจัดการและก็บริหารเวลาได้อย่างดี และใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ที่สุด นั่นคือคุณจะต้องรู้ว่าคุณจะเอาอะไร การที่เรารู้เป้าหมายและรู้ว่าเราจะเอาอะไร ไม่เพียงแต่มันจะช่วยให้เรารู้ว่าอะไรที่เราควรทำ แต่มันจะสามารถทำให้เรารู้ด้วยว่า แล้วอะไรล่ะ ที่เราไม่ควรทำ และควรจะตัดทิ้ง หรือควรจะจัดไว้ลำดับสุดท้ายของชีวิต จะเคยเจอนักเรียนหลายๆคนค่ะ ที่เขาก็เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการจัดการบริหารเวลา แต่จริงๆแล้วเขากลับไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับชีวิต เขามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานบ้าน จะต้องทำงานบ้านให้สะอาดเอี่ยมเรียบร้อยทุกมุม เขาใช้เวลาไปกับการทำเรื่องที่เคยชิน ใช้เวลาไปกับการทำสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาจ่ายเงินไปแล้ว เขาก็ต้องไปทำมันให้ทำมันให้คุ้มกับค่าเงินที่จ่ายไป ทั้งๆที่สิ่งนั้นมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์เลยสำหรับชีวิตเขา แต่กับเรื่องราวที่จะสามารถนำพาเขาไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งที่จะทำให้เขาบรรลุเป้าหมายหรือสิ่งที่เขาต้องการในชีวิต เขากลับจัดลำดับมันไว้อันดับสุดท้าย หรือบางครั้งกลับรู้สึกเสียเวลาด้วยซ้ำที่จะทำ เพราะหลายๆสิ่งคนเรามักจะตัดสินมันจากผลลัพธ์ที่เป็นตัวเงิน พอคุณรู้ว่าบางอย่างทำแล้วมันยังไม่ได้รับรายได้ในตอนนี้ คุณก็รู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็น มันไม่ได้สำคัญสำหรับชีวิต สิ่งสำคัญกับชีวิต อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราทำแล้วได้รับเงิน หรือรายได้ในทันที แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่เรากำลังสะสม สิ่งที่เรากำลังเพิ่มพูน สิ่งที่เรากำลังทำให้มันมากขึ้น อย่างเช่น การพัฒนาตัวเอง หรือวันนี้การที่คุณกำลังเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งเหล่านั้นมันอาจจะยังไม่ได้ทำให้คุณได้รับเงินหรือรายได้ในทันที แต่ถ้าหากคุณเก่งมากขึ้น คุณเชี่ยวชาญมากขึ้นในตอนนั้น มันอาจจะเป็นตัวที่ทำให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมาย สามารถที่มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในอนาคต เหมือนกับการที่เรากำลังปลูกต้นไม้ใหญ่ ปลูกต้นไม้ยืนต้น ที่มีความยั่งยืน และสามารถเก็บผลกินได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญที่คนรวยเขาหวงแหน นั่นก็คือเวลา เวลาที่มีค่า เวลาที่ไม่สามารถเอาคืนมาได้ ถ้าหากว่ามันผ่านไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ให้คุณตระหนักเอาไว้เสมอว่า ทุกๆวินาทีที่ผ่านไป คุณทำในสิ่งที่ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายหรือเปล่า ทำเรื่องที่สำคัญและจำเป็นสำหรับชีวิต สำหรับอนาคต เป็นอันดับแรกเสมอ และนี่ก็คือคีย์สำคัญที่ทำให้คนรวยเขารวย ที่ทำให้คนประสบความสำเร็จ เขาสำเร็จไม่รู้จบ ถ้าใครชอบคลิปนี้พิมพ์มาบอกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ